โอ้ยทุกคนค่ะดีใจมากเลยนะคะฝนตกลงมาแล้วนะคะ เห็นบ่ค่ะ อ้าว นางคือบ่เข้าบ้าน อันนี้ Roong อยู่ในบ้าน Roong ซูมเอานะคะเนาะซูมอยู่ในบ้านไปฮอดพู้นหลังบ้าน อ้าวคือบ่เข้าบ้านล่ะ บ่แม่นเหล็กติดบ่คะทุกคนคะแม่นบ่ ฝนตกนะคะ เอาย่างไปไสอีกล่ะ ไปทำธุระอยู่ค่ะ ฝนตกมาแล้วค่ะดีใจนะคะเนาะผัก Roong อัน สิได้น้ำฝนแล้วค่ะทุกคนค่ะ จากที่แห้งแล้งมากับสองอาทิตย์นะคะ เอาน้องหมาก็บ่เข้าบ้านบัดนี้ เบิ่ง Roong ถากหญ้าบ่ทันได้แล้วอยู่ค่ะบ่อนมันฝรั่งเนาะเหลืออยู่อันพู้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ สองแถวถากแล้วเนาะค่ะเหลืออีกแถวหนึ่ง เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งค่ะเห็นบ่ค่ะจากตรงกับคุนี่ มาฮอด ใช่ละเนี่ยบ่อนนี้ค่ะ ก็ถือว่าเหลือหลายอยู่ค่ะ อ้าวบ่เข้าอีกวันนี้ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะมาถ่ายให้เบิ่งนะคะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Roong ให้เด้อค่ะไปแล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย